วาง one way smoke หลักของผมง่ายๆ คือ อ่ะ มาในด่านของ Ascent กันก่อน อ่ะ มาถึงการเซตของ Cypher นะครับ ที่เรียกว่าคิดว่าผมคิดว่ามันไวที่สุดแล้วกันนะก่อนอื่นเลย เราไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะว่าเราเราไม่ต้องมานั่งวัดอะไรนะผมผมไม่ชอบการแบบว่ามานั่งวัดพื้นแล้วก็โยนขึ้นบนมันมันยุ่งยากนะครับอันแรกเลยนะครับ เราโยน one way smoke มันจะไปติดตรงนี้นะ เล็งที่เนี่ยข้างล่างของเกาะลอยฟ้านะครับ ที่เป็นลักษณะเหมือนมีสองสามเหลี่ยมเนี่ยเล็งด้านล่างมาปุ๊บอันเนี้ยเราก็จะมาติดตรงนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะเป็น one way smoke ที่สามารถใช้ได้ทันทีนะ one way smoke อยู่ทางไหน อยู่ฝั่งเดียวกับ one way smoke นะครับอ่ะอีกส่วนหนึ่งหลังจากโยนแล้วมาเล็งตรงนี้ได้เลยนะครับ ไวสุดแล้วนะ แต่อันเนี้ยในกรณีที่เขาไม่มีตัวเอ่อ duelist อย่าง Jett หรือ Raze หรือ Sova นะครับ เราจะวางอย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้ามีให้วางถอยมาหน่อย อันนี้ก็ไปปรับปรับจูนกันเอานะ อีกจุดหนึ่งเป็นจุดตรงนี้ก็ได้ครับ เพื่อกัน เพื่อกันคนมาปิดประตูนะ หรือจะวางอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าก็ต้องระวังกันหน่อย แล้วแต่นะ อ่าอันนี้คือการ setting ของ เซต A ที่ Ascent นะครับ ง่ายๆ ก็ถ้าจะพูดถึง default มันก็ต้องมี สอง จุดเนี้ย อ่ะ มีเนี่ย one way smoke หนึ่งนะครับ แล้วก็วางอันเนี้ยหนึ่งนะครับ อันนี้คือ default นะครับ นอกนั้นก็ไปปรับปรับกันเอานะฮะ อันเนี้ย one way smoke อันเนี้ยทุกอันผมจะใช้ได้ตั้งแต่ buying phase นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเซตง่ายมาก ไม่ต้องเซตเยอะ อ่ะ ส่วนอันนี้นะครับกัน B นะฮะ ให้เล็งมาที่อันนี้จะเป็นเกาะลอยฟ้าเหมือนกัน จะเป็นโค้งๆ เส้นเงาโค้งๆ มาตรงนี้นะครับ วางไว้ตรงจุดปลายของเส้นเงาโค้ง โยนไป มันจะไปตกตรงนี้พอดีนะ นี่ก็เป็น one way smoke เหมือนกันนะครับ อ่ะขอวางวางไว้หลายอันหน่อย อย่างที่สองเพื่อความไวนะครับ ลงมาที่บันไดสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามหามองหาหินก้อนสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เลื่อนมานิดหน่อย อ่า เท่านี้เราก็เซตเซตตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะครับพลิกแพลงหน่อยนะครับ วางตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็มาตรงนี้ครับ มันจะไปวาง one way smoke บนอันนี้นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเดินเข้าทางแคทวอล์กยากนะครับ หรือจะมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้เอาลูกศรด้านบนบนหัวของเราเนี่ยลูกศรเวลานะครับ ยู ไอ เวลานะครับ ยู ไอ เวลาให้อยู่ในตะเกียงข้างบนเนี่ย แล้วก็โยนขึ้นไปได้เลยนะครับ โดยเราเอาเป้าของเราเนี่ยให้สูงเลยเลย market ขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นไปติดข้างบนเลย อันนี้คือ setting ที่เซตง่ายที่สุดคุณทำได้ทุกครั้งเนี่ย คุณเล็งมาที่ก้อนเมฆนะครับ จะมีเหมือนร่องอยู่นะ เล็งมาทางขวาหน่อยๆนะครับ แล้วก็โยนไป แค่นี้ก็เป็น one way smoke แล้ว อันนี้ก็เป็น one way smoke อีกอันหนึ่งนี่แค่นี้นะครับ ส่วน trapwire จะวางไง วางอันเนี้ยผมจะวางเป็น default นะครับ อีกอันนึง ถ้าวางพลิกแพลงผมอาจจะวางเป็นอย่างนี้นะครับ ถอดอันนี้ออกนะครับ แล้วเล่นอย่างนี้นะจุดที่จะเล่นมันก็แล้วแต่แล้วแต่คุณจะเล่นถูกไหมคุณอาจจะมาเล่นจุดนี้ก็ได้นะครับวาง
Cage triggered.
one way smoke แล้วมาเล่นจุดนี้เอาก็ได้นะครับ อ่า Split นะครับเรามาดูตรง A ก่อนนะ วาง one way smoke แบบง่ายที่สุดวาง one way smoke หลักของผมง่ายๆคือเอาหลังพิงนะฮะแล้วมันจะเดินไม่ได้แล้วเอาหลังพิงนะครับนี่คือการเซต one way smoke ที่ง่ายที่สุด แล้วเราก็ไปหาจุดเอานะครับอ่ะโดยจุดนี้นะครับ ตรงที่ A ให้เราเล็งมาตรงนี้ครับคำว่า Kingdom แล้วเล็งไปที่ตัว G นะหลังตัว N นะครับ
That goes there.
โยนไป มันจะไปตก one way smoke ตรงนี้ครับ
Here. Yes, this should do.
นี่คือการวาง วาง one way smoke ที่ง่ายที่สุดละ
Ah, this is a nice spot.
ซึ่งอันเนี้ยเราจะสามารถเซตได้ไวนะครับ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้นะ อ่ะมาดูจุด B กันบ้างนะครับ เซตที่ง่ายที่สุดและไวที่สุด อ่ะให้เราเอาหลังมาพิงตรงนี้นะครับ นี่คือง่ายที่สุดนะ เอาหลังมาพิงตรงนี้นะครับ เล็งมาที่ไม้สีเหลืองนะครับ แต่เราเล็งอยู่ภายในขอบที่เป็นสีน้ำตาลนะ น้ำตาลอ่อนนี้นะครับ แล้วก็โยนไปแปะ มันจะลงตกนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันได้มันได้จนถึงประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยคุณคุณอยากให้มันมาขอบขอบตรงไหนก็ค่อยๆเหยียบเอาเรียงตัวได้สวยงามมาก ถ้าเจอ Raze และ Jett ทำไง วางถอยเข้ามานะครับ วางถอยเข้ามา แล้วบอกเพื่อนว่า เฮ้ย อย่าโผล่จากอันนี้นะ อย่าโผล่จาก heaven นะ ไม่งั้นโดนยิงนะ อันนี้เราต้องพูดกับเขานะครับ ไม่งั้นเขาจะบอกว่า เอ้ย มึงวางยังไงของมึงวะเนี่ยทำไมแบบ เอ้ย กูโดนยิงได้ยังไงวะนะครับ โดนประจำนะครับ <laughs> เป็น Cypher กันอย่างเงี้ยชีวิตแบบ ลักเลนะครับ
Cage triggered.
นี่นะครับ วาง one way smoke นะ แล้วเราก็ออกมายิงได้นะครับค่อนข้างง่ายนะ อ่ามาดูด่าน Line กันบ้างนะครับ มาเริ่มจากที่ B เลยนะ ง่ายดีนะครับ เอ้ย มาจากที่ A นะครับ เริ่มที่ A เริ่มที่ site A กันนะ <coughs> วิธีเซตง่ายมากนะครับ ถอยหลังนะครับกด sub YouTube ให้แล้ว ขอบคุณมากครับ เดินถอยหลังนะครับ ให้พิง ให้หลังพิงเนี่ย คือการเซตที่ง่ายที่สุดนะ คือการเซตที่ง่ายที่สุดจริงๆ
Oh, this is a nice spot.
นี่นะครับ ให้เล็งมาที่ข้างล่างขอบแดงนะครับ ข้างล่างขอบแดง
Yes, this should do.
นะ ถ้าเราเล็งมาขวาเกินไปเนี่ย มันจะลงชั้นสองนะครับ ให้เล็งมาตรงกลางนะ
There.
มันจะตกตรงนี้นะครับ
That goes there. This goes here. Cage triggered.
B กัน อ่ะการ setting B นะครับ <laughs> ง่ายและไวที่สุดนะครับคือถอยหลังชน อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่บอกเสมอ ถอยหลังชนนะครับ ง่ายสุดเสมอนะฮะ เพราะเราไม่ต้องมานั่งนั่งเช็คว่าเอ๊ะข้างล่างมันเป๊ะไหมนะครับ อ่าเล็งจากขอบนี้นะครับ ขอบเห็นขอบไหมขอบตรงที่เงาตัด เล็งขึ้นมา อ่ะลงเลยนะอันนี้เป๊ะสุดแล้วอ้าวไม่เป๊ะอีกแล้วพยายามตรงกลางอ่ะให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่สูงเกินไป เนี่ยได้หมดได้หมดเลยนะในขอบเนี้ยประมาณสี่เหลี่ยมเนี้ยได้หมดเลยนะครับ ในสี่เหลี่ยมเนี้ยได้หมดเลยแต่ว่าพยายามให้อยู่ตรงกลางนะเส้นกลางเนี้ยเป๊ะสุดแล้วนะครับ one way smoke ของฝั่ง B อ่ะสำหรับ setting ที่
That goes there.
ไวที่สุดของ Cypher นะครับ ก็อย่างเงี้ยมาวางปึ๊บ
Goes here. Oh, this is a nice spot. Yes, this should do.
เนี่ยไวสุดแล้วนะฮะเอ่อการเล่น A อ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยพลิกแพลงอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าก็มีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เราวางให้ effective กว่านั้นคือรอให้ม่านปิด แล้วเล็งมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ศัตรูเขาจะเคลียร์ยากมากนะครับ จะเคลียร์ยากมาก ต้องยิงทะลุเอานะ วิธีวิธีเคลียร์เนี้ยคือยิงทะลุเอานะครับ มันยากนะ ยิงทะลุอะไรพวกนี้มันยาก Cypher ไม่ค่อยได้เล่น B เนาะผมก็เลยไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่า Cypher set B ยังไงวะ เฮ้ย เอ้ย ก็ได้อยู่นะ เอ้ยไง นี่ไงวางการ default เนี่ย การ default B อ่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนมันจะชอบโยนโยนระเบิดเข้ามานะครับ มันน่าจะพังมันไอตรงนี้น่าจะพังง่าย อ่ะ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้น่าจะพังยากขึ้นมาหน่อย อ่ะสำหรับวาง B คิดถึงคนดูทุกคนเลย อ่ะ นี่นะครับ เพราะว่าการเล่น B อ่ะส่วนใหญ่นะครับ เขาจะมาเพื่อ แตกออกไปสองฝั่งใช่ปะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้ trap Y น่าจะดีที่สุดสำหรับ B นะครับ ถ้าสำหรับใครที่มาเล่น Cypher ที่ B นะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เล่น B กันหรอก Cypher อันนี้ก็เห็นคนใช้บ่อยนะครับ วาง one way นี้นะ <coughs> แต่ C อ่ะ มันเป็น trap ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ <coughs> โอเค ไม่ยาก โคตรง่าย
Cage triggered.
วาง one way ตรงนี้ ข้างล่างดีกว่าข้างบนสิ อ่ะ นั่นแหละ วิธี set one way ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องห้ามเล่นกับ Op นะ เล่นกับ Assault Rifle พอทำได้นะครับ แต่อย่าเล่นกับ Op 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 เขาจะมองเห็นเท้าเราได้นะครับ ทีนี้วางตรงนี้ควรเล่นตรงไหน นะครับ วางตรงนี้ควรจะเล่น
Triggered.
ควรจะเล่นบนนี้ จบกันไปนะครับกับคอนเทนต์ของ Cypher นะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากช่อง paaatchannel ที่เริ่มต้นด้วย P และสะกดด้วย A สาม ตัว ตามด้วย T และก็ Channel ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับ แล้วก็แวะเวียนกันมาในไลฟ์บ้าง ผมไลฟ์ทุกวันอยู่บน Twitch ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิช ดอท ที วี paaatchannel หรือลิงก์ด้านล่างใน description แล้วเจอกันในไลฟ์ครับ
Spike planted. Remaining.
Bye.
A.
Easy.
And I didn't feel.